สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาโม้แป้งสดกันนะคะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวเหนียว แล้วก็เราก็นำข้าวเหนียวเนี่ยไปซาวน้ำสัก2น้ำ จากนั้นก็มาแช่ไว้1คืนนะคะ แล้วก็ มาซาวอีก2น้ำนะคะ ทำให้สะอาดนะคะ แล้วก็สมใส่กระชอนเพื่อให้แห้งนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำ อันนี้ก็เป็นถุงแป้งนะคะตอนนี้มาดูวิธีการทำเลยค่ะ เราก็เอาข้าวเนี่ยตวงประมาณสัก โดยประมาณ ใส่เครื่องโม่นะคะ สัก3 2 3 สัก3นะคะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่า ใส่ไปให้ท่วมข้าวอะค่ะ ประมาณ2ถ้วย ข้าว3น้ำ2นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝา เพื่อโม่ นะคะ เดี๋ยว เราจะกลับมาดูตอน ข้าวที่โม่เสร็จแล้วนะคะ